เอาละสวัสดีครับ นักเดินทางทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่กับผมไอชิดะมารุใน Genshin Impact 2.0 ที่ปล่อยให้ผู้เล่นได้เดินเล่นกันในประเทศอินาซึมะกันมาสักพักแล้ว ตอนนี้ในช่วงที่น่าจะนับได้ว่าเป็นครึ่งหลังของ patch 2.0 มิโฮโยก็ได้ reuse เอ้ย rerun กิจกรรมที่ผู้เล่นหลายคนชื่นชอบกลับมาให้เล่นด้วยกันอีกครั้ง ซึ่งนั่นก็คือ theater mechanicus หรือกิจกรรมสร้างป้อมที่เจโคมาทากะแห่งเมืองอินาซึมะได้ลักลอบนำเข้ามาจากเมืองลี่หยู และนำมาดัดแปลงกลายเป็น theater mechanicus 2.0 นั่นเอง ส่วนมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างก็ขอเชิญรับชมได้เลย ก่อนจะพูดถึง gameplay ขอผมพูดถึงของรางวัลนิดนึง เผื่อใครใจร้อนอยากรู้ว่าอีเวนต์นี้มีอะไรให้แลกบ้างเอาไว้ตัดสินใจว่าจะเสียเวลาเล่นดีไหม คือผมก็พอจะจินตนาการออกนะว่าบางคนไม่สนใจอีเวนต์อะไรแบบนี้เท่าไหร่ขี้เกียจเล่น ผมเลยอยากจะเตือนความจำสักนิดว่าอีเวนต์นี้มี Primogem ให้แลก ฉันถึงไม่ชอบยังไงก็ทนทนเล่นสัก 2-3 รอบเพื่อแลก Primogem ให้หมดเถอะนะ ส่วนของรางวัลอื่นๆก็จะเป็นพวกหนังสืออัพ skill ของตัวละครในอินาซุมะ หนังสืออัพเลเวล และแน่นอนทรัพยากรที่ basic ที่สุดในเกมนี้โมล่า โดยค่าเงินของกิจกรรม ตัว Wondrous Talisman หรือเครื่องรางมหัศจรรย์ที่เอาไว้แลกของรางวัลต่างๆ จะได้จากการทำตามเงื่อนไขต่างๆ ในการเล่นแต่ละรอบ ในด้านของ gameplay ที่เป็นแกนหลักก็จะไม่ต่างจากกิจกรรมสร้างป้อมครั้งที่แล้วเท่าไหร่ หลักๆก็คือใช้คะแนนเวทในการสร้างป้อม monster ที่ตายจะให้คะแนนเวท มุมมองเป็นแบบ Third Person แบบที่เราเล่นกันในเกมหลัก และตัวละครของเราจะสามารถแปะธาตุทำปฏิกิริยาธาตุโจมตีศัตรูให้กระเด็นหรือชะงักได้ แต่ไม่สามารถทำ damage ได้ อันนี้คนที่เคยเล่นอีเวนต์นี้ตอนเทศกาลโคมเสี่ยวน่าจะพอรู้กันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือระบบอัปเกรดป้อมกับเลือกโบนัส Mystic Art หลังจบรอบ อันนี้ไม่มีอีกแล้ว แต่มันถูกแทนที่ด้วยระบบ CMC ที่จะเป็นการใช้คะแนนเวทที่เราเอาไว้สร้างป้อม ในการเลือกหยิบโบนัสจากที่มันสุ่มมาให้ ซึ่งพอเลือกเสร็จมันก็จะสุ่มมาให้ใหม่เรื่อยๆ ไม่ต้องรอจนจบรอบ ซึ่งตัว CMC จะแบ่งออกเป็น 4 หมวด ซึ่งตั้งชื่อมาได้เข้าใจยากเกินความจำเป็น เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังกันแล้วกัน CMC ผู้กล้าจะเป็น CMC ที่จะ buff ศัตรูให้อันตรายมากขึ้น โดยแลกกับคะแนนเวทที่ได้จากการกำจัดที่เพิ่มขึ้น CMC มหัศจรรย์จะให้โบนัสเบ็ดเตล็ดกับผู้เล่น อย่างการได้คะแนนเวทตอนเริ่มรอบ หรือการฟื้นฟูพลังชีวิตที่เสียไป CMC นำโชค เป็น CMC ที่จะ buff ป้อมชนิดต่างๆของเราแบบถาวร ส่วนสุดท้าย CMC มูเตลู ก่อนจะอธิบายขอผม what the fuck ก่อน <laughs> คิดได้ไงวะเนี่ย CMC มูเตลู ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า ominious stick ที่ถ้าปกติผมอาจจะแปลว่า CMC อับโชค หรืออะไรทำนองนั้น แต่ไม่เลย คนแปลภาษาไทยเขา create กว่านั้นเยอะ อันนี้ผมชื่นชมจริงๆนะไม่ได้ประชด ผมชอบชื่อนี้มากเลย ลองพูดออกเสียงมาดูดิ CMC มูเตลู ใครที่ไม่รู้ว่ามูเตลูหมายถึงอะไรก็ไป search เอาใน Google แล้วกัน CMC ชนิดนี้จะไม่ได้โผล่มาให้เราเลือกเหมือนกับอันอื่น แต่จะเป็นเหมือนกาฝากที่แถมมากับ CMC แบบสุ่ม โดย CMC ที่มีมูเตลูติดมาด้วย จะใช้คะแนนเวทในการแลกที่น้อยกว่า แต่มันก็จะมักจะมาพร้อมกับผลเสียแบบสุ่ม อันที่ดีที่สุดจะเขียนไว้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ซึ่งก็ดีแล้วนะ สำหรับระบบ CMC สำหรับผมคือมันทำให้การเล่นสนุกขึ้นเยอะ จากที่ครั้งก่อนถ้าเราไม่ไปนั่งแช่แข็งศัตรูหรือพยายามผลักศัตรูตกเหว เราก็แทบจะไม่มีอะไรให้ทำ ได้แต่นั่งดูป้อมโจมตีตับปิบเร่งความเร็วก็ไม่ได้อ๋อใช่ ฟังก์ชันนี้ถึงอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน 2.0 ก็ยังไม่มีอยู่ดีให้ตายเหอะ แต่อย่างน้อยเราก็ยังนั่งสุ่ม CMC เล่นได้เลยรู้สึกว่ามันไม่จืดชืดเหมือนครั้งที่แล้ว ตอนเล่นจบด่านเราจะได้แต้ม Mechanicus Mastery EXP ขึ้นอยู่กับว่าเราทำตามเงื่อนไขของด่านได้มากแค่ไหน ซึ่งเมื่อสะสม EXP ไปเรื่อยๆ เราก็จะมี Mechanicus Mastery ในเลเวลที่สูงขึ้น ซึ่งยิ่งเรามีเลเวลตรงนี้สูง มันก็จะช่วยเพิ่มพลังชีวิตของฐาน ขนาดเวทตอนเริ่มเกม จำนวน CMC ที่มีให้เลือกในแต่ละครั้ง และความหายากของ CMC ที่สุ่มได้อะไรพวกนั้น จะเห็นได้ว่าระบบ Guiding ของอีเวนต์ในเวอร์ชันนี้มีผลกับการเล่นน้อยกว่าสมัยที่เก็บ Sigil ไปอัพป้อมมาก เพราะศักยภาพส่วนใหญ่ของป้อมจะขึ้นอยู่กับการจับ CMC ในเกม จริงอยู่ที่ CMC ใหม่ๆอาจจะต้องเล่นซ้ำเพื่อปลดล็อก แต่ด้วยการที่เรามี CMC กว่า 80 อันให้สุ่มให้เล่น มันก็เป็นแรงจูงใจที่ดีที่จะให้ผู้เล่นได้ลองสุ่มหาสิ่งใหม่ๆมาสร้างสรรค์คอมโบตามสถานการณ์ ยิ่งในแต่ละเกม ตัวเกมจะมีการสุ่มแบน CMC ของป้อมบางประเภท เป็นการบังคับไกลๆให้นักผจญภัยได้ลองสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆจาก RNG แทนที่จะอาศัยการวางป้อมตาม meta เหมือนกับอีเวนต์ครั้งที่แล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอสรุปอีเวนต์ Theater Mechanicus 2.0 ต้องบอกก่อนว่าช่องนี้ Content Creator Genshin มือหนึ่งของเราอย่าง Maitimo มีเหตุจำเป็นที่ทำให้ไม่สามารถทำคอนเทนต์ได้ ผมเลยอาสามารับหน้าที่แทนชั่วคราวสำหรับใครที่คิดถึง Maitimo ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอาชิระมารุก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับอ๋ออย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยล่ะ บาย